สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการเลือกไพ่กันนะคะ มาเลือกกันดูในหัวข้อนะคะ แอบส่องความในใจของเขาคนนั้นนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ คนที่คุณอยากจะแอบส่องอาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณแบบสนใจแอบมองนะคะ คนที่คุณคบอยู่หรือว่าแฟนเก่าก็ได้ ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ให้คุณนึกถึงคนนั้นนะ แล้วคุณลอง หลับตาทำสมาธิสักครู่นะคะ แล้วก็ ลองเลือกนะคะไพ่กันดูนะคะ เมื่อคุณลืมตาขึ้นมาสะดุดตาที่กองไหนก็เลือกที่กองนั้นนะคะ เรามีไพ่ให้เลือกทั้งหมด4กองนะคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3 แล้วก็กองที่4นะคะ ค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากกองที่1ก่อนนะคะ ว่าใครที่เลือกกองที่1เนี่ย มาดูกันว่าความในใจของเขาคนนั้นนะเป็นยังไงค่ะ คุณได้ไพ่8ดาบนะคะ8ดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่2ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะ เขาเหมือนเขามีปัญหาอะไรในใจเหมือนกันนะ เขาแบบมีความทุกข์นะคะ ความทุกข์ในใจบางสิ่งบางอย่าง เขามีปัญหาบางอย่างที่ เขารู้สึกว่าเขาแก้ไม่ได้นะคะ ปัญหาเนี้ยเหมือนเขาอึดอัดนะ อึดอัดกับปัญหานี้มาก ไม่รู้จะแก้ทางไหนนะคะ เหมือนขยับไปทางนี้ก็ติดทางนู้นอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเป็นปัญหาแบบที่อยู่ในใจของเขาอะนะ ค่ะ แล้วก็ แต่จริงๆเขาก็มีความหวังเหมือนกันนะคะ เขาพยายามมองไปข้างหน้า มองไปในอนาคตนะ ว่าสิ่งที่เขาจะทำแล้วมันดีขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้เขามีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ มีความคิดที่อยากจะออกเดินทางนะคะ หรือว่าออกไปจากสถานการณ์ปัจจุบัน หรือแบบ มีความต้องการที่จะ ไปที่ไหนสักแห่ง แต่ว่าอาจจะแบบเป็นคนที่ยังไม่ได้มีจุดหมาย เพียงแต่รู้สึกว่า อยากที่จะก้าวออกจากปัญหานี้ไปให้ได้นะคะ กำลังใจเขายังดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความทุกข์มีปัญหานะคะ เขาก็ยังมีกำลังใจแล้วยังมีความหวังสำหรับ การก้าวไปข้างหน้านะคะ อันนี้คือความในใจนะคะ ของใครคนนั้นที่คุณเลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่เลือกกองที่2นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ เลือกกองที่2นะคะ ได้ไพ่2เหรียญนะคะ 5ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ Strength นะคะ เขาเหมือนสับสนเหมือนกันนะช่วงนี้คนเนี้ย เขาเหมือนมีอะไรในใจที่แบบ เขาคิดกลับไปกลับมาค่ะ มันมีทางเลือกที่เขาตัดสินใจไม่ได้นะคะ ทำให้เขาคิดวนเวียนอยู่แบบนั้นนะคะ เมื่อเขาก้าวไปเขาก็ถอยหลังกลับนะคะ กลายเป็นว่าเหมือนแบบ อะไรที่เขาทำอยู่มันก็ไม่ก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องการงานก็ตามอ่ะ เพราะเขาน่ะจะกลับไปกลับมานะ กลายเป็นว่า เป็นคนที่เหมือนสับสนในชีวิตอ่ะ แล้วก็มีปัญหาในความรู้สึกแบบ เขาคิดเหมือนกับทะเลาะกับตัวเองด้วยนะ แบบว่า มีอาการที่ความรู้สึกแบบว่า บางครั้งก็อยากที่จะพูดแรงๆไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ก็ไม่หรอกค่ะ เขาเป็นคนอดทนอะ คือมีสองอย่างเลยเนี่ยค่ะ แบบอยากที่จะแบบ พูดไปเลยตรงๆ อยากจะพูดแรงๆ หรือแบบ เป็นคนที่แบบอยากที่จะแสดงออกไปเลย แต่อีกใจหนึ่งก็คือไม่ทำนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดได้เหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้เขาคิดกลับไปกลับมาว่าเขาจะแบบ ถ้าเขาพูดเนี่ย มันอาจจะมีการทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยใช้วิธีอดทนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีกำลังใจแล้วก็เข้มแข็งในตัวเองนะค่ะ แต่ว่า สิ่งที่เขา ยังคิดเขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกค่ะ ช่วงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ ว่าใครที่เลือกกองที่3นะคะ เป็นอย่างไรค่ะ ใครที่เลือกกองที่3นะ ได้ไพ่7เหรียญนะคะ ตามมาด้วยไพ่5เหรียญค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่1ดาบนะคะ ตอนนี้นะ คนคนนี้ค่ะ เขากำลังประเมินสถานการณ์อยู่ว่าสิ่งที่เขาเจออยู่คืออะไรนะคะ เขากำลังแบบ กำลังคิดว่าไอ้สิ่งที่เจออยู่เขาจะไปทิศทางไหนนะคะ หรือว่าเขาจะทำยังไงที่จะไปได้ถึงจุดหมายนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนแบบ ถ้าเป็น เหมือนเรื่องความรักหรือก็ตามอ่ะ คือเขาเหมือนแบบ เขายังรู้สึกว่าเขายังเป็นรองอยู่นะ กับสถานการณ์เนี่ย เขายังเป็นรองอยู่ในหลายๆเรื่อง เขาต้องเป็นฝ่ายง้อนะ ตอนนี้เขาคิดว่าเขาต้องเป็นฝ่ายง้อ เขาต้องเป็นฝ่ายตาม หรือต้องเป็นคนที่ยอมนะคะ เขามีความรู้สึกในใจลึกๆว่าสักวันหนึ่งเขาจะเอาชนะให้ได้นะคะ เขาอยากที่จะเอาชนะให้ได้ ด้วยวิธีการยอมของเขาแหละ เขาคิดว่าความอดทนของเขานั้น เขาจะได้รับชัยชนะเข้าสักวันนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่3 เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความในใจของคนที่เลือกกองที่4นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ใครที่เลือกกองที่ 4 นะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ ตามมาด้วยไพ่8ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ The Emperor นะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ เป็นคนที่มีสติกับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อะไรก็ตามที่เขาเผชิญอยู่อะ เขาใช้สติไตร่ตรองดีแล้วนะคะ แล้ว ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามที่เขาอะตัดสินใจเดินออกไป มันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาไตร่ตรองไว้แล้ว เขาคิดดีแล้ว เขาใช้ประสบการณ์นะ ความคิดที่ผ่านมา มันทำให้เขากล้าตัดสินใจที่จะเดินออกไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ไอ้การเดินออกไปเนี่ย เขาพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นคงอยู่นะคะ ทำให้ตัวเองอยู่ได้ แล้วก็ยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะ เหมือนเพิ่งจะตัดสินใจเดินออกไปจากสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบไม่ได้ฟูมฟายอะ เมื่อรู้ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วก็มีสติแล้วก็พยายามที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับการแอบส่องความในใจของใครคนนั้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ